สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ
Okay.
11:35 กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ เมนูบ้านๆง่ายๆนะ ส้มตำเป็นสูตรหลวงพระบางนะคะ สูตรลาว เพราะใส่น้ำปูด้วยน้ำปูหรือน้ำปู เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะ เป็นคล้ายๆกะปิของภาคเหนือค่ะ กะปิที่ทำจากปูนะ ปูนา เอามาตำมาบดมาเคี่ยวนะ เพิ่มรสชาติ
Okay.
ก็อันนี้ ปลาสลิดไข่นะคะ สั่งซื้อออนไลน์มา ทอดหม้อไร้น้ำมัน กินส้มตำกับแคบหมูแคบหมูโบราณซื้อจากตลาด ซื้อหมูติดมันมา3 รอบแล้ว <laughs> เพราะจะทำมันนี่แหละ จนได้มีอันเป็นไปจนได้ทิ้งไป3 รอบแล้วนะถ้าจำได้นะ โอ้ซื้อเขากินก็จะง่ายกว่านะ แต่ว่าทำไม่ได้ยากกว่าสูตรนี้ แต่ว่ามันไม่เชิงขี้เกียจนะคะ คือมัน ทำหลายอย่างจนบางทีมันลืมไปเลย เสียดายของในตู้เย็นน่ะ ต้อง พยายามเคลียร์ตู้โละตู้อาทิตย์ละครั้งก็จะได้รู้ว่ามี อะไรที่เราซื้อมาเก็บไว้แล้วมันจะเน่าเสีย ก็ต้องรีบเอามาทำเมนูก่อนเนี่ยเนาะ
Okay.
ซื้อเขากินนี่แหละ พลางไปก่อนถุงละ50 บาทนะคะ กลิ่นดีอยู่ใหม่ๆอยู่ ดูรสชาติ ได้อยู่นะคะ ความนัวความกลมกล่อม นัวหน่อยๆนัวไม่เยอะ ก็จะใส่เกลือกับรสดีไปหน่อยนะ พวกเนี้ย กินกับส้มตำ แต่เจอเจ้านี้ ซื้อเขากินดีกว่า <laughs> สรุป ถ้าเจอเจ้าที่อร่อยก็ซื้อกินดีกว่า มากินด้วยกันค่ะ กินข้าวสวยนะวันนี้ อยากกินแต่เมื่อคืนแล้ว เหลือลูกเดียวอยู่ริมระเบียงลูกโตกับกำปั้นหน่อยฮอลแลนด์จูเนียร์ก็เลยแบบ กำลังหามได้ที่นะ เดี๋ยวจะสุกซะก่อนก็เลย มาตำซะเลย วันนี้กินน้ำเย็นน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวบ่ายๆค่อยชง กาแฟ
Okay.
เมื่อเช้าเพิ่งกินอาหารเสริม เนสเล่บูธไปแก้วหนึ่ง รส คล้ายๆช็อกโกแลตรส นี่แหละโกโก้นี่แหละ กินข้าวสายมากไม่ดีเนาะก็รู้อยู่แต่งานการไม่เสร็จก็ กินพวกนั้นนะอาหารเสริมหรือ นมอุ่นก็ได้ค่ะอะไรก็ได้นะลองท้องไปก่อนแก้วหนึ่งช่วง8 โมงกว่าไม่เกิน9 โมงอ่ะ สายมากไม่ดีมื้อเช้านี่สำคัญนะมื้อเที่ยงไม่กินยังได้เลยกินเช้าแล้วไปกินเย็นเลยก็ยังได้ แต่ว่า มื้อเช้านี่ควรจะกินนะสมองขาดอาหารไปตั้งนานนะเรานอนไปตั้ง 7-8 ชั่วโมง กินด้วยกันนะคะ ส้มตำอร่อย กำลังดีเลย ใส่นิดเดียวน้ำปูน่ะไม่ใส่เยอะ ปลายนิ้วก้อยอ่ะใส่เยอะก็กินใหม่ๆก็รู้สึกมึนเมา <laughs> มันจะมันๆนะเขาตำโขลกปูอ่ะ คงจะโขลกทั้งเปลือกทั้งกระดองทั้งอะไรอ่ะมันก็มันแล้วก็แบบ เพราะแบบ ฝากเพื่อนที่เชียงใหม่ซื้อมา3 กระปุกเล็กๆยังกินไม่หมดเท่าเดี๋ยวนี้ กี่ปีแล้วไม่รู้ <laughs> ยังเก็บในตู้เย็น เดี๋ยวหลังจะเอาไปใส่แกงอ่อมใส่อะไรด้วย
Okay.
ปลาสลิด กิโลละ250มี12 ตัว อร่อยคุ้มนะคะนี่เป็นสลิดสดนะแช่แข็ง ถ้าเป็นสลิด แดดเดียวในตลาดนี่ก็กิโล350นะ นานกินทีนี่อร่อยนะหมักนั่นเอง หมักเกลือกับผงปรุงรสนิดหน่อย หมักไว้สัก10-15 นาทีแล้วก็ไปทอด หม้อไร้น้ำมันอ่ะ แล้วก่อนทอดเราก็ต้องทาน้ำมันทาตัวเขาก่อนนะทาปลาทาแผ่นรองปลาเนี่ยเพราะมันจะติดเพราะไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะ น้ำมันพืชทาซะหน่อยเขาจะติดภาชนะ ไข่ทุกตัว อร่อย กลมกล่อมกำลังดีเลยปลา เดี๋ยวแบ่งไปให้พ่อแก่กับน้องอีกคนละ2 ตัว <laughs> แล้วเอามากิน2 ตัว ก็หมดแล้วซื้อมากิโลนึงเดี๋ยววันหลังก็ซื้อใหม่
Okay.
บิลค่าน้ำ เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ ลดฮวบฮาบนะ พระเอกไม่อยู่บ้านนี่ค่าน้ำค่าไฟลดฮวบฮาบเดือนก่อนๆมีนา กับเมษาเนี่ย 4,000 กว่าค่าไฟนะคะเฉพาะค่าไฟ พฤษภาเดือนเมื่อกี้นี่ ลดลงมาหน่อย 1,900 อันนี้เดือนมิถุนายนนะนี่บิลล่าสุด ไม่ถึง 1,000 900 กว่า ลดลงอย่างฮวบฮาบ ลูกว่ากินแล้วไม่ใช่เหรอไม่น่ามองหน้าไหมทำไมเดี๋ยวก็กินใหม่ให้มันไม่กินก่อนนะโอเค นี่ต้องอาบน้ำให้เธอนะวันนี้
Okay.
ซื้อนั่นสมุนไพรมาละ แชมพูโรคผิวหนัง นะจะต้องอาบน้ำนะลูกนะ ประหยัดค่าน้ำค่าไฟนี่ง่ายกว่าลุ้น ลอตเตอรี่เลขท้าย2ตัวอีก คือเราไม่ใช้ประหยัดได้มันก็มีตังเก็บเหลือเนาะ ไม่ต้องลุ้นไง ยังไม่ได้ล้างสระว่ายน้ำ2 อาทิตย์ด้วยแหละนี่ กบไปวางไข่ผู้ชมโอ้ หน้าฝนนี่กบชอบมาวางไข่ แล้วก็พยายามช้อนเอาไข่เนี่ยนะเอาไปไว้บ่อข้างหน้าบ่อปลาที่ไม่มีคลอรีนเนี่ย เพราะว่าต้องลงคลอรีนในสระไงสระก็จะเริ่มมีตะไคร่เริ่มเขียวเพราะว่าไม่มีคลอรีนกบก็ไม่ วางไข่แล้วก็ตอนนี้เป็นลูกออสเริ่มมีขาละ เอาไปช้อนเอาตักเอา4 รอบแล้วเอาไปตักแล้วก็เอาไปปล่อยบ่อหน้าบ้านนะบ่อปลาผู้ชายอ่ะ ตรงนั้นก็จะอยู่ได้ ไม่มีคลอรีน เลยนี่แหละยังไม่ได้ล้างสระเลยนี่ ก็เลยประหยัดไฟได้เยอะเลยช่วงนี้ต้องรีบจัดการ เดี๋ยวพระเอกกลับมานี่จะบ่น สระว่ายน้ำนี่ ไม่อยากทำบาปทำกรรมนะเบียดเบียนถ้าเราลงคลอรีนไปเลยนะตายแน่นอนลูกออสลูกเอิร์ธนะ เคยมีกบตัวหนึ่ง อวบมาก ขาวเชียวเพราะหล่อนว่าอยู่ในสระว่ายน้ำอยู่ในนั่นแหละกบโดนคลอรีนเนาะ ไม่อยู่ได้ไงกลางคืนก็คงจะโดดออกไปหากินแมลงรอบๆพอกลางวันปุ๊บหล่อนก็มาอยู่ในนั้นแหละอยู่ในสระว่ายน้ำนั่นแหละ แล้วก็ปล่อยเขาอยู่ไป แล้วเวลาเราลงคลอรีนลงอะไรเนี่ยเราก็สงสารเนาะมันอยู่ไม่ได้หรอกสารเคมีเนาะ กว่าคลอรีนจะระเหยจะอะไรอ่ะ แล้วเขาก็อยู่จนแบบโอ้โหขาวจั๊วเลย <laughs> น่ากินมาก น่องมาเริ่มเลย
น่องเบ้อเริ่มเลย
ก็เลยเอามาปล่อยสระนั่งหน้าแต่ไม่รู้หายไปไหนแล้ว3 ปีที่แล้วเจ้าเฟรดดี้อ่ะ คุณผู้ชายตั้งชื่อให้เฟรดดี้ กบเฟรดดี้ ก็จะอยู่ในนะจนคุณเขาก็รู้ว่าเราไม่ทำอะไรเขาหรอกแต่ว่า เขาก็ตกใจนะเวลาเราไป ใกล้สระไปล้างสระไปอะไรเงี้ยนะอยู่ด้วยความหวาดระแวงนั่นแหละ คิดถึงอยู่เฟรดดี้ ไปเกิดใหม่แล้วมั้ง ขอมีวันอาทิตย์ที่ดีกันทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย